อืม
การเลือกเนี่ย ต้องเลือกคนในบัญชีก่อนถูกไหมครับ
อืม
ใช่
ครับ
ค่ะ
คนในบัญชีของฝั่งรัฐบาลเนี่ย ขณะนี้ก็เหลืออนุทิน
ค่ะ
ซึ่งวันนี้ท่าทางเต้น footwork รอละ
อืม
นะฮะ
<chuckles>
ก็ทีนี้มันอยู่ที่ว่าฝั่งรัฐบาลและสวจะเลือกอนุทินไหม
อืม
อ่าผมคิดว่าป้อมไม่ยอม
พี่โทนี่ว่าเลือกไหมคะ ไม่เลือก
เอ่อเนี่ยป้อมไม่ยอมอ่าป้อมไม่ยอม
ค่ะ
ไม่เลือกชัวร์
นี่ก็คือสวและพลังประชารัฐไม่เลือกอย่างน้อย
อืม
แล้วถามว่าฝ่ายฝั่งประชาธิปไตยจะเลือกไหมไม่เลือก
อืม
ฝั่งประชาธิปไตยไม่มีผมฟังดูไม่มีใครเลือกแน่ทีนี้อ้าวเหลือมาฝั่งประชาธิปไตยก็เหลือฝั่งของพรรคเพื่อไทยพรรคเดียว
อืม
แล้วจะเลือกจะฝั่งฝ่ายค้านเลือกไหมฝั่งค้านก็คงไม่เลือกอ่าไม่เลือกทีนี้เหลือว่าจะเลือกคนนอกไหมเลือกคนนอกก็ต้องเท่าไหร่สองในสามใช่ไหมฮะ
ครับ
ทั้งสองสภา
ใช่ค่ะ
สองสาม
รวมกัน
ใช่ค่ะ
สองในสามของสองสภารวมกันก็เท่าไหร่ห้าร้อย
สี่ร้อย ประมาณค่ะ ตอนนี้เหลือประมาณสี่ร้อยแปดสิบ
ประมาณห้าร้อยคน
กว่าค่ะห้าร้อย
อ่าห้าร้อยโดยประมาณ
ครับ
แล้วทีนี้ห้าร้อยเนี่ยจะเอามาจากไหน
ซึ่งคุณอนุทินก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าไม่เลือกคนนอกแน่นอน อืม
เออ
อืม
เพราะฉะนั้นไม่มีภูมิใจไทย
ไปอย่าไปเชื่อแก
เอาเหรอฮะ อ๋อใช่ๆคราวที่แล้วแกก็หลอกเราเออ
ตอนนั้นแกก็บอกไม่เลือกประยุทธ์
โอเค
เอ่อวันนั้นตอนนั้นแกก็บอกไม่เลือกประยุทธ์วันนี้แกจะพูดอะไรมันพูดได้แต่เชื่อไม่ได้
เออ ๆใช่ๆๆ เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้ครับแกก็อาจจะเลือกได้เหมือนกันครับ
เออ เพราะนั้นแกบอกแกไม่เลือกประยุทธ์ฝ่ายแกไม่เอาเผด็จการเด็ดขาดต้องประชาธิปไตยเท่านั้นบนซ้ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเรียบร้อย
<chuckles> โอ๊ยลืมไปเลยนะเนี่ย
มัน
แหม คุณโทนี่มีเตือนครับใช่
ค่ะ ทีนี้ลองลองลองมาคำนวณห้า
ผมผมผมไม่ฟังอ่ะ
ไม่ทีนี้
ร้อย
ถ้า ถ้าใน scenario ที่คุณโทนี่บอก ก็คือมันก็จะติดล็อกอยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าไอ้รัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย
ใช่อันนี้คือผมผมกลัวปัญหาคือติดล็อกแล้วจะทำยังไงต่อ
อืม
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 อาจารย์ว่าไงฮะ
คือจะลองมาคำนวณ ห้าร้อย จริงๆอ่ะจะลดลงมาไม่ถึง ห้าร้อย ดีนะคะ เพราะว่า เอ่อ
ฮะ
ราคามีไม่ครบค่ะ โดยประมาณห้าร้อย
ก็นิดหน่อยก็ก็โดยประมาณก็ปัดเศษสมมุติสมมุติว่าห้าร้อยเนี่ยมันจะเอามาที่ไหน
ห้าร้อย เอ่อพรรคร่วมรัฐบาลอย่างที่เมื่อกี้
อืม
เอ่อ พี่โทนี่บอกว่าอย่าไปเชื่อคุณอนุทิน ก็คิดว่าพรรคร่วมรัฐบาลประมาณ สองร้อยหกสิบ กว่า สองร้อยหกสิบ นะตรีโดยประมาณ
อืม
นะคะ ดังนั้น เอ่อ ถามว่า สองเจ็ดสอง วรรคสอง คือคนนอกเนี่ยจะเป็นใคร ที่คิดว่าทุกคนคงคิดตรงกันนะคะ ก็คือเป็นพลเอกประวิตรใช่ไหมคะ
อ่า
ประวิตรแน่นอน
เต้น footwork work รออีกคนหนึ่งตอนนี้เดินเองไม่ต้องพยุง เอ่อ
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> สวสองร้อยห้าสิบนะคะถามว่าพลเอกจะเลือกพลเอกประวิตรบางส่วนไหมนี่ก็คิดว่าเลือกอยู่นะคะอาจสมมุติตีว่าจากสองร้อยห้าสิบยกเอ่อยกมาสักหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะบวกกับเมื่อกี้ฝ่ายค้านสองร้อยหกสิบนะคะดังนั้นเนี่ยตัวแปรสำคัญเนี่ยก็คือต้องมีฝ่ายเอ่อเมื่อกี้ร่วมกับรัฐบาลตัวแปรสำคัญคือต้องมีฝ่ายค้านจะน่าจะประมาณเอ่อเจ็ดสิบคนถ้าได้ฝ่ายค้านประมาณเจ็ดสิบคนก็เป็นได้นะคะอันนี้นับแค่ว่าสวมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบจากสองร้อยห้าสิบนะคะถ้าสวมาสองร้อยเนี่ยฝ่ายค้านก็อาจจะต้องการแค่ประมาณสามสิบคนคำถามหลักตรงนี้แหละค่ะว่าจะมีฝ่ายค้านบางส่วนโหวตให้ไหม
อืม
แต่เกมเกม
ไม่ว่าจะในนามพรรคหรือในนามงูเห่า
<clears throat> นำกว่า
ดังนั้นความเป็นไปได้ตรงนี้มันมันแปลว่ามันไม่ได้เป็นไปไม่ได้อย่างสิ้นเชิง
อืม
ที่จะใช้สองเจ็ดสองวรรคสองคือบัญชีคนนอก
ครับ
อืม
แต่สวเนี่ยเขาก็แนวโน้มว่าจะต้องยกให้ประวิตรทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีประยุทธ์เป็น option เนี่ยใช่ไหมฮะเขาก็ต้องยกให้ประวิตรแต่เขาจะไปยก
อืม
แล้วเขาก็เป็นคนเลือกสวมาด้วยไง
เออใช่
คุณประวิตรเป็นคนเลือกส
ค่ะ
เขาเขาก็ต้องยกให้เพราะว่าสองร้อยห้าสิบมันแปลว่าตัวเลขที่มันต่างกันอยู่ประมาณ
วตั้งแต่ตอน ปีหกสอง
ก็มีโอกาสเป็นมีมีโอกาสเป็นไปได้แต่ยากหน่อย
สามสิบ
ยากหน่อย มินเมมากนะครับ
<laughs> มินเมมาก
ไม่แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใครอยากจะมาเป็นนายกอยู่อีก สี่ห้า เดือนนะฮะ อืม
อ๋อจริงๆแล้วมีความสำคัญมากนะคะ สี่ห้า เดือนนี้เนี่ย
ใช่
ค่ะเพราะว่ามันเป็น สี่ห้า เดือนก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง
อืม
ดังนั้นคนที่จะเป็นนายกเนี่ยจะสามารถแน่นอนว่าตั้งครม.ใหม่นะคะวางขุมกำลังทางอำนาจรัฐมนตรีที่จะคุมกระทรวงสำคัญแล้วก็จัดวางตำแหน่งเพื่อเข้าสู่การเลือกตั้งดิฉันคิดว่าอันนี้เป็นแนวทางที่น่าจะอยู่ในใจใครหลายคน
ครับ ผมเห็นด้วยกับอาจารย์เลยนะ
ค่ะแล้วอย่างเมื่อกี้ถ้ามองที่สวสองร้อยห้าสิบ
ช่วง ครับผมขอโทษ
ส่วนใหญ่พร้อมที่จะโหวตเนี่ยก็ฝ่ายค้านอีกไม่เท่าไหร่เองนะคะ
ครับ